10อันดับคนที่เก่งที่สุดในกลุ่มหมวกฟาง อันดับที่ 10 อุซป สาเหตุที่อุซปเป็นอันดับ 10 ก็คือ อุซปเป็นตัวละครที่บางภาคแทบจะไม่สามารถต่อสู้กับศัตรูได้เลย และในบางครั้งก็มักจะมีฉากแพ้ให้กับศัตรู ซึ่งจะต่างกับตัวละครอื่นในกลุ่ม เป็นการจัดการต่อสู้แล้วเอาชนะมาได้มากกว่า แต่อุซปก็เป็นพลแม่นปืนอีกหนึ่งคนที่แม่นมากๆ อันดับที่ 9 ครับชอปเปอร์ ถึงแม้ว่าชอปเปอร์จะมีพละกำลังเยอะมาก แต่ก็ยังมีความเชื่องช้าหรือขีดจำกัดในการต่อสู้ แต่ก็ยังดีที่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันให้เราได้ติดตามดูกันตลอดภาคที่ผ่านๆมา ต่างจากอุซปชัดเจนที่มีบทค่อนข้างจืดจาง ทำให้ชอปเปอร์มีอะไรหลายอย่างที่เหนือกว่าอุซป อีกทั้งยังมีพลังจากผลปีศาจอีกด้วย อันดับที่ 8 นามิ นามิอาจจะไม่ได้มีพละกำลังเทียบเท่าชอปเปอร์และอุซป แต่นามิยังมีพลังโจมตีที่แอบแย่งชิงมาจากจักรพรรดิบิ๊กมัม ทำให้มีการโจมตีที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติเลยก็ว่าได้ และในภาควาโนะคุ